เจ้าครอกชะโดฮะ กลางแดดเปรี้ยงๆเลยฮะนี่ นี่ มาหากินตรงน้ำตื้นนะ โอ้โหคอกใหญ่เลยดูฮะ สวยงามมากๆเลย ดูฮะตีวงสวยงามฮะ ก็ถือว่าเป็นลีลาพริ้วไหวที่สวยงามมากๆนะ ดูฮะ โยกซ้ายโยกขวากันไป อ้าว กำลังเล่นน้ำกันเพลินๆอ้าว ตรงนี้ มีใครมา นี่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 โอ้โห พี่เฮผ่านมาพอดี แต่ว่าคนละเส้นทางกันก็ หลบทางให้กันไปนะ ก็จะไม่ยุ่งกัน รู้ดีฮะรู้ดีว่า จะไม่ยุ่งกัน โน่นฮะ โอ้โห ลีลาสวยจริงๆฮะนะ ผิวไหวแบบมัน นี่แหละก็เรื่องของธรรมชาติฮะนะโอ้โหนนแม่โผล่มาหน่อย นะ ดูแล้วเพลินจริงๆฮะนะ ชะโดกลางแดดฮะดูเหมือนน้ำเดือดที่ไหนได้เป็นลูกชะโดผุด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ